เกษตรหลักๆเลยที่พี่ทำอะไรบ้างพี่
มีมะม่วงลำไยสองอย่างเนี่ยครับ
ก่อนที่พี่จะตัดสินใจมาใช้ผลิตภัณฑ์ เอฟอช เนี่ยพี่เจอปัญหาไหมพี่มีปัญหาไหมทำไมถึงอยากใช้สินค้าตัวนี้พี่เพราะอะไรอ่ะ
อ๋อมันดูดซึมไม่ได้ครับยาใบสารตัวอื่นมันดูดซึมเข้าไปในตัวไม่ได้มันก็
อ๋อ
แล้วมันฉีดได้เฉพาะช่วงเช้ากับช่วงเย็น
ครับ
แต่ถ้าใช้ของเอฟอร์เนี่ยมันฉีดได้ทุกเวลาครับผม
โอ้โหฉีดได้ทุกเวลาเลยนะ
ครับผมกลางวันก็ได้ตอนเย็นก็ได้เช้าก็ได้แล้วแต่เราแล้วแต่เรามีเวลาแล้วฉีดตอนไหน
คือตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์จริง
ดีจริง
สำหรับแล้วปกติพี่ใช้สารจับใบไหมครับ
อ๋อปกติเคยใช้ครับแต่ว่ายังไม่เจอตัวที่ดีเท่าเอฟอร์เลยครับ
ก่อนหน้านี้ฮะพอใช้สารจับใบเนี่ยปัญหาที่พี่ฉีดไปเนี่ยอย่างเช่นแบบเพลี้ยหนอนถูกไหมฮะ
ครับผม
มีแมลงอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับเวลาฉีดไปปุ๊บมันแก้ปัญหาได้ไหมพี่มันช่วยได้ไหม
มันช่วยได้ครับเพราะว่ามันอยู่ได้นานครับ มันเกาะอยู่ที่ต้นไม้ได้นานสารตัวนี้นะฮะเอฟอร์นะครับ
อ๋อครับ ครับ อ๋อ
แต่ถ้าเป็นตัวอื่นอ่ะอยู่ได้ไม่กี่วัน
ครับ
มันก็ไม่มีผลละ
ครับ
แมลงก็จะกลับมาเหมือนเดิม
อ๋อถ้าเทียบกับใช้กับตัวอื่นกับตัว เอฟอช เนี่ยพี่แตกต่างกันประมาณกี่วันพี่
อ๋ออันนี้ช่วยได้นี่15 วันแล้วครับมันยังไม่มีแมลงมาเลยครับผม
โอ้โห นี่ฉีดมา15วันแล้วเหรอพี่
ครับผม15 วันแล้ว
โอ้โหแสดงว่าหนึ่งเราช่วยการลดยา
ครับผม
ลดปุ๋ยแน่นอน
ครับผมครับผม
นะครับแล้วก็ฉีดไปแล้วเนี่ยมันสามารถเกาะอยู่ในใบพืชได้นาน
ครับผมได้นานครับแล้วนี่ยังไม่กลับมาเลย15 วันแล้ว
โอ้โหสุดยอดนะครับนี่ตัว เอฟอช แล้วพี่เนี่ยใช้แกรมมาทูด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผมใช้กันมาทูด้วย
แกรมมาทูเนี่ยพี่เอามาใช้ตอนมะม่วงยังไงพี่
อ๋ออันนี้มาเสริมให้ต้นกัดมาดูดีครับ
ดูดีขึ้นเห็นบอกว่าเมื่อก่อนมะม่วงนี่คือพี่ปลูกและพี่โทรม
ดูดีขึ้น มันโทรมครับ ครับผม
คือปล่อยไว้
ปล่อยไว้ครับผม
ไม่ได้ดูแลใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อแล้วหลังจากการฉีดแล้วพี่มาดูปุ๊บรู้สึกแปลกใจขึ้นเนี่ยประมาณกี่วันพี่
แปลกใจ ประมาณ3 วัน 4 วันเนี่ยครับ
โอ้โห3 วัน 4 วันเห็นผลเลย
ครับผมนี่กลับมาแตกหน่อใหม่หมดนะครับเนี่ย
โอ้โห นี่แตกยอดใหม่แบบ
ครับผม
ประมาณนี้พี่นะ
ครับผมอันนี้แตกใบใหม่ด้วยครับ
มีดอก โอ้นี่คือแตกใบใหม่ด้วย
ครับผม
ยอดออกเยอะด้วย
ครับผม
ครับดังนั้นคือพูดง่ายๆคือถ้าทำมะม่วงเองหรือว่าลำไยเอง
ครับผม
ถ้าใครที่อยากทำแบบว่าเรียกว่าการดึงช่อแตกยอด
ครับผม
เหมาะมากกับการใช้ตัวแกรมมาทูใช่ไหมฮะ
เหมาะมากครับถ้าใครเอาไปใช้ก็
ครับ
ดีมากๆครับผม
แต่เมื่อพี่ซื้อมาใช้เปรียบเทียบกับคุณภาพแล้วเป็นยังไงพี่ว่ายังไง
คือมันใช้ปริมาณน้อยครับผม
น้อยมาก
น้อยมากครับผม
พี่ใช้ยังไงกับมะม่วงพี่ใช้ยังไง
ผมผสมแค่5 ซีซีครับเอฟอน
5 ซีซีต่อน้ำ
20 ลิตรครับ
20 ลิตร
ครับผม
ถือว่าน้อยมากๆเลย
ครับผม
เพราะว่าเราใช้แล้วน้อยก็จริงแต่มันก็เห็นผลถูกไหมฮะ
ครับผมดีครับ
แล้วเวลาเราฉีดพ่นไปแล้วเนี่ยพอมันวิ่งซึมไปปุ๊บเนี่ย
ครับผม
แน่นอนเราต้องผสมตัวยาด้วย
ครับผม
มันทำให้ใบลายไหมพี่
ไม่ลายครับผม
ใบไม่ลาย
ครับผมไม่ลายครับผม
ไม่มีคราบเกาะเลย
ไม่มีคราบไม่มีอะไรสักอย่างครับผม
โอ้โหแล้ว
มันจะเงาของมันเลยครับ
ใบเงาวับ
ครับผม
โอ้โหแล้วเรื่องนวลล่ะพี่นวล
มันไม่ทำอะไรครับใบนวลอ่ะแต่มันจะทำให้ซึมเข้าไปในกิ่งไม้ได้เร็วขึ้นครับ
อ๋อ แต่มันวัดผลได้จากอะไรที่พี่คิดว่ามันซึมเข้า
มาวัดผลได้แต่ดูต้นก็พอครับ
ดูต้นก็พอนะครับคือเนี่ยมัน ถ้ามันซึมออกคือถ้ามันระเหยทิ้ง
ครับผม
มันคงไม่แตกยอดขนาดนี้
ครับผมไม่แตกยอดครับผมมันไม่แตกช่อไงนี้
โอ้โห ครับนี่คือความประทับใจอีกถ้าคะแนน1 ถึง 10เนี่ยพี่ให้ A ฟอร์กับแกรมมาถูกกี่คะแนนพี่
1 ถึง 10เหรอครับ
ครับมะม่วงครับกับลำไยอะ
9.5 ครับผม
9.5 เหลืออีกจุด5เอาไว้ทำไมพี่ผมถามเอาไว้ทำไม
ว่าเจ้าของดูแล
เอาไว้เจ้าของดูแลนะครับดังนั้นคือถ้าเรามีตัวยาดีขนาดไหนแล้วแต่
<laughs> ครับผม
ถ้าขาดการดูแลเอาใจใส่
ครับผม
ก็ไม่ใช่ว่าจะดี 100% ถูกไหมครับพี่วันนี้ขอขอบคุณพี่ชายมากๆนะครับที่ให้มาเยี่ยมชมสวนเกี่ยวเรื่องการทำมะม่วงขอบคุณครับพี่ครับ
ครับผม ครับผม